ถามของหนูคือของแม่ของยายเป็นต้อเนื้อ ต้อเนื้อแปลว่าเนื้อมันนูนเข้ามาในตาเนี้ย
แม่นแม่น
แล้วถามว่าอีนี้จะหายไหมคำตอบพี่ไม่โกหกไม่หาย
ได้รักษา
แต่มันจะทำให้ลดอาการเคืองลดอาการคันได้
เออนั่นนะเราอีเครื่องเราอีแซบเราอีคล้ายๆกับเหมือนตาเราฟืดอหย่างประมาณนะ
มันจะถูกต้องมันฝืด แต่ถามว่าสิ่งที่เป็นต้อเนื้อพี่จะแนะนำว่าทำยังไงไม่ให้เนื้อมันนูน ข้อ1สวมแว่นกันแดด กันลมกันฝุ่น
อืมเอาสร้างมาให้เราอยู่แว่นนะ
ข้อ2คือหยอดยาน้ำตาเทียมช่วยหรือว่าหยอดยาแก้เคืองสำหรับต้อเนื้อช่วย หลีกเลี่ยงการโดนแดดมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะบ้านเราเป็นเกษตร
แม่นแม่น แม่น
แต่เราก็ต้องใส่แว่นไว้ นะคะ สิ่งนี้สำคัญ แล้วก็ยาบำรุงตัวนี้ช่วยได้ไหมช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถามว่ากินแล้วตามันยุบ เลยไหมเนื้อมันหายไปเลยไหมคำตอบคือไม่พี่ไม่พูดโกหกมันคือความจริง
อืม จ้ะ
ยังไงก็คือ
เข้าใจอยู่
ถ้าเกิดแรกๆเริ่มเช่นต้อลมนิดนึงเนี่ยกินมันจะช่วยได้มันจะทำให้ไม่เนื้อนูนเป็นต้อเนื้อนั่นเองแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นในตอนที่แบบเข้าตาดำแล้วเอาจริงต้องลอกเท่านั้น โอเคไหมอันนี้เข้าใจแต่ตัวเนี้ยมันทำให้เพิ่มเยื่อเมือกทำให้ลูกตาเรามันมีความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงในลูกตาเราในจอประสาทตาเรา มากกว่าดูแลข้างในแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อมาครึ่งตาแล้วไม่มีทางยุบโอเคไหม
จ้ะ
เราจะเข้าใจตรงกันเพราะว่าจะพูดความจริงชัวร์กว่า <laughs> โอเค